สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 31 สิงหาคม 2566 นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ค่ะว่าได้รับเรื่องการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษจากครอบครัวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่กระทรวงยุติธรรมได้รายงานมาแล้วซึ่งกระบวนการต่อไปจะส่งเรื่องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อไปสำหรับขั้นตอนการขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายนั้นผู้ต้องโทษหรือผู้ที่ได้มีประโยชน์เกี่ยวข้องจะยื่นเรื่องได้ที่เรือนจำทัณฑสถานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากนั้นเรือนจำจะทูลเกล้าถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษจากนั้นกรมราชทัณฑ์จะส่งเรื่องไปยังกระทรวงยุติธรรมสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีสำนักราชเลขาธิการและนำความขึ้นกราบบังคมทูลทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยเมื่อมีผลฎีกาจะแจ้งเรือนจำทัณฑสถานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป นายกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังได้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งโดยนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ลงนามอนุมัติการลาออกมีผลทันทีวันนี้วันที่ 31 สิงหาคมการลาออกดังกล่าวยังคงได้รับบำเหน็จบำนาญตามพระราชบัญญัติกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ พ.ศ. 2539 มีรายงานว่านายกฤษดามีชื่ออยู่ในโผครม.เศรษฐาหนึ่งเป็นว่าที่รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังในโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาติ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ากลุ่มทหารกาบองได้ก่อเหตุรัฐประหารยึดอำนาจจากประธานาธิบดีอาลีบองโกผู้นำกาบองเมื่อวันพุธที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยได้ปรากฏตัวและประกาศผ่านทางสถานีโทรทัศน์แห่งชาติกาบองว่าพวกเขาได้ยึดอำนาจจากประธานาธิบดีอาลีบองโกแล้วเนื่องจากประธานาธิบดีบองโกได้โกงการเลือกตั้งซึ่งมีขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมาจนทำให้ขาดความเชื่อถือพร้อมกันนี้ทางกลุ่มทหารดังกล่าวซึ่งระบุว่าเป็นสมาชิกของคณะกรรมการแห่งการเปลี่ยนแปลงและการฟื้นฟูสถาบันได้ประกาศให้ผลการเลือกตั้งข้างต้นเป็นโมฆะและยังมีคำสั่งให้ปิดพรมแดนทั้งหมดของกาบองจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนอกจากนี้สำนักข่าวต่างประเทศยังระบุด้วยว่าประธานาธิบดีอาลีบองโกของกาบองได้ปรากฏตัวผ่านวิดีโอหลังถูกกองทัพควบคุมตัวและยึดอำนาจพร้อมเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศช่วยกันส่งเสียงเพื่อการสนับสนุนเขาและครอบครัว